ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารเข้าพบคุณวัชรายุ กัววงศ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่ เพื่อปรึกษาหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สำหรับช่วงการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยกำลังจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และรับนักท่องเที่ยวไทยในเทศกาลฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ พร้อมทั้งมอบกระเช้าแสดงความยินดีในการเข้ารับตำแหน่งที่ผ่านมา
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโต